ส่วนของกฎหมายเนี่ยก็มีบัญญัติไว้แล้วค่ะในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่ามันมีการ
ค่ะ ค่ะ
มีการมั่นเพราะว่าในพิธีแต่งงานเนี่ยมันมีการมอบของมั่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสัญญามั่นเนี่ยเกิดขึ้นละ มีการส่งมอบของมั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการ สัญญามั่นเกิดสัญญามั่นคืออะไรสัญญาที่จะไปสมรสกัน คำว่าสมรสแต่ชอบด้วยกฎหมายก็ต่อเมื่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ มีการผิดสัญญาเกิดขึ้น สิทธิตามกฎหมายที่กฎหมายให้ไว้ ก็คือ ฝ่ายหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะเรียกค่าทดแทนได้
อืม เราก็ไม่ถึงกับเสียเปรียบใช่ไหมคะการไม่ได้จดทะเบียนสมรส อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางทรัพย์สิน
ค่ะ
แม้จะไม่มีทะเบียนสมรสก็ ในเรื่องของกรรมสิทธิ์รวมมันก็มีอยู่ทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างที่อยู่กินกับภรรยา
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์
ยื่นฟ้องต่อศาลอะไรคะคุณทนายคะ
ศาลเยาวชนและครอบครัว
ไปช่วงไหนคะช่วงที่ยื่นฟ้อง
มีนัดไก่ เดี๋ยว ในเรื่องของนัดเนี่ยจะขออนุญาตยังไม่ได้ระบุตรงนั้นไปแต่ว่าในกระบวนการของศาล เยาวชนและครอบครัว ที่เรียนแจ้งค่ะมันจะต้องมีการนัดไกล่เกลี่ยก่อน
ไกล่เกลี่ย
อืม
อันนี้เราหมายความว่าฝั่งเรายื่นฟ้องเขาไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
ช่วงไหนคะช่วง
นี่เป็นเมื่อวันที่สิบแปด
สิบแปดเดือน
เดือนกันยาที่ผ่านมาค่ะ
กันยา อืมแต่ว่านัดแรกยังไม่
ยัง
ยังไม่ทราบ ยังไงถ้ามีนัดแรกเราอัปเดตเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ไปตาม
เพราะทิศทางของพี่กบคือเป็นยังไงคะเพราะว่าส่วนใหญ่ศาลนี้จะเป็นแบบว่าแนวให้ไกล่เกลี่ยอะไรเงี้ยให้ยุติความกันเนี่ยพี่กบจะมีแนวโน้มไปในทางที่แบบ ถึงที่สุดเลยหรือว่ามีการไกล่เกลี่ยยอมไกล่เกลี่ยได้
ยอมยอมไหม
ให้ที่ทนายพิจารณา ให้เป็นหน้าที่ของทนาย
การไกล่เกลี่ยเนี่ยมันต้องเริ่มด้วยกระบวนการ ที่จะต้องมีผู้ประนอม สองฝ่ายก็จะมี และสุดก็ขึ้นอยู่กับ แนวนโยบายข้อเสนอว่าสองฝ่าย
อืม
ถ้าสามารถที่จะอ่าใช่ค่ะถ้าลงตัวก็
ข้อตกลงลงตัวก็โอเค
ทำที่ตกลง
จริงๆในเคสของผมมีอะไรที่น่าวิตกกังวลไหม
จริงๆไม่นะคะ
ว่าต้องสู้คดีกันอะ
ก็ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของศาล แล้วก็กฎหมายก็กำหนดไว้ค่อนข้างชัดเจนในสิทธิที่ สิ่งที่เขาเรียกร้องก็เป็นสิทธิตามกฎหมาย
นะคะ
ขอบคุณนะ
ยินดี
ขอบคุณค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขออินเสิร์ตนิดนึง
งานค่ะพี่กบ
คุณทนายคะ